สวัสดีครับ อยู่กับจอ Android บี เอ็ม นะฮะ อี หกศูนย์ นะเวลาใส่เกียร์ถอย นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะขึ้น ที่หน้าจอแบบนี้รอบคัน นะครับ นะฮะโอเคคืนเกียร์ไปนะฮะก็เข้าสู่หน้า Android นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวกแอปอยู่ดูทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อยากดูช่องไหนกดดูได้เลยไทยรัฐทีวี
าไฟเนี่ย
ใช่
นะครับ
เขาก็ทำกับหลายเทพอยู่นะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ก็คือทางฮินดูเนี่ย
นอกจากนี้แล้วนะครับ นี่จะเป็นเรือนไมล์นะครับเปลี่ยนสีได้นะครับแตะที่หน้าจออย่างนี้ นะครับ เลขไมล์กิโลก็ขึ้นนะฮะอะไรต่างๆขึ้นหมด ตัวไอ้ไดคอนโซลเดิมตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันก็สามารถโยกได้แบบนี้ นะครับ นะฟังก์ชันเดิมทุกอย่าง ใช้งานได้ปกตินะครับถ้าจะเข้าในเมนูเดิมของรถก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ดูถึงถ้าเราจะเข้าหน้าจอ Android ก็กดเข้าไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จิ้มไปทีนึงนะครับ
งเย็นทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดีค่ะ
เพิ่มเสียงนะครับ
กลับมารับชมข่าวเด่นเจ็ดสีกันช่วงต่อไปนะคะเวลา
นะครับ
เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที สวัสดีค่ะ
โอเค